สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับก็อยู่กับผมนะครับ ขุนทรัพย์นะฮะ วันนี้ของตัวเองยังไม่ได้เกี่ยวครับมาดู พรกินรีการช่าง น่าจะเป็นของเสียเอกครับ ของเสียเอกเจ้าของเท่าแก่อยู่ในนี่ เนี่ยก็ ลงบ้านโคกสูงครับ เจ้าของบ้านเลย บ้านโคกสูงครับ มองหาเสียเอกอยู่ น่าจะเป็นการลงเกี่ยวครั้งแรกนะครับ เราจะมาขอฟางด้วยครับนี่ <laughs> นาน่าจะมัน ใจนิดๆนะครับ เนี่ย เห็นอยู่วิ่งเดียวครับ เห็นวิ่งเดียว พรคีรีกันช่างครับตัวนี้ของสีน่าเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นมีแกมีสองคันนะครับ บ้านโคกสูงครับโคกสูงซิตี้ฮะ คล่องครับตัวนี้เห็น เดี๋ยวดูก่อนครับว่าปลายช่างตั้มหรือเปล่าครับ เพราะว่าของซีเอกนี่คันหนึ่งจะ โมดิฟาย ช่างตั้มมาครับคล่องมากครับตัวนั้น คล่องจริงเนี่ย เสียงเงียบกริบเลยครับ ไม่มีคนมาเอาฟางเลยครับนี่เขาห่วงหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ไม่รู้ครับดีได้ยินเสียงแต่ก็มาเลยครับฟังไงกัน เนี่ย บายช่างตั้มครับคันนี้คล่องแน่นอนครับ อาจจะลงเกี่ยวครับครั้งแรกเลยครับปีหกห้าครับเปิดประเดิมเลยครับ เล็กครับกระทัดรัดดี ก็มีรุ่นใหม่นะครับ พรกินรีครับได้ข่าวว่า อ่าไม่ได้ข่าวครับได้จากคลิปนะครับ อ่าของ จากคลิปนะครับ ว่าช่วงล่างของปอนนี่ มาจากรถถังนะ ช่วงล่างเป็นรถถังนะ ก็ มีมาแล้วนะครับรุ่นใหม่ครับ เล็กกระทัดรัดนะครับพรกินรีครับไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่จริงๆนะตัวเห็นในรูปนี่เหมือนจะตัวใหญ่ๆนะครับแต่ว่า ตัวจริงตัวเล็กๆเลยฮะทัดรัดดี ครั้งแรกครับยังไม่ ยังไม่ดันเท่าไหร่ครับ นะฮะ ลงงานมาแรกนะฮะ วันค่ำปีที่แล้วนะครับผมไม่เจอครับไปเจอนะครับ โอ้โหครับ ดันซะตกใจครับ วิ่งจวดเลยครับจวดจริงนะ ตัวนี้ก็เป็น เจ โอ ครับเครื่อง เจ โอ ตัวเดินไฮดาร์นะครับก็ นะครับก็สเปคของพรนะครับผมก็ไม่ถนัดมากเลยครับดูก็ตามสเปคของพรเลย ตัวราคาปกติเลยนะครับตัวนี้ พรกินรีครับมันมันมีตัวเดียวครับบอกว่างั้นนะผมเคยเคยเคยถามอยู่ ยกเว้นเราจะ ยกเลือกเครื่องอันนี้ครับ ผมเคยถามว่าแกแกบอกว่ามีแบบรุ่นเดียวเลยฮะพรกินรี ส่งมาตรฐานฮะว่าว่า <laughs> ง่ายๆครับส่งมาตรฐาน เป็นรุ่นๆแล้ว ไม่มีคนมาเก็บฟางครับสงสัยเจ้าของหวงฮะ หรือเปล่าครับไม่แน่ใจ ถ้าได้เกี่ยวแล้วเดี๋ยวข้าวข้างๆก็จะสุกครับพี่น้องครับ อันนี้คือเรื่องจริงครับ ถ้าได้เกี่ยวแล้วข้าวข้างๆนี่สุกแป๊บเดียวครับ เหมือนตกใจ ผมขอนั่งถ่ายครับไม่ไม่วิ่งตามมาเพราะว่า วิ่งเร็วมากพอนะวิ่งเร็ว เคยเดินตามเราไม่ไหวครับ โอ้โห ตัวสั้นครับพอดีตัวสั้นจริงครับตรง ตัวสั้นๆทัดรัดนะครับ ความคล่องตัวสูงครับพรกินรีนะ